รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอนถือกำเนิดขึ้นครั้งแรกในปี 2545 จากวิสัยทัศน์ของผู้บริหารบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ที่เล็งเห็นถึงโอกาสในการเพิ่มศักยภาพทางการตลาดของสถานีบริการน้ำมันปตท.และตอบสนองไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคและคนเดินทางได้มากขึ้น ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาร้านคาเฟ่อเมซอนถูกพัฒนาให้เป็นจุดนัดพบแหล่งพักผ่อนสำหรับคนเดินทาง และด้วยการตอบรับจากผู้บริโภคอย่างอบอุ่น ทำให้วันนี้ร้านคาเฟ่อเมซอนเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง ภายใต้คอนเซปต์คาเฟ่อเมซอนเข้มข้นเพื่อคนเดินทาง ซึ่งมีสาขาครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศ จัดจำหน่ายเครื่องดื่มและเบเกอรี่รวมทั้งสินค้าพรีเมียม โดยมุ่งเน้นสินค้าและบริการที่มีคุณภาพเพื่อสนองความต้องการของผู้บริโภคได้เป็นอย่างดี
การออกแบบร้านคาเฟ่อเมซอน ตัวอาคารมีลักษณะเรียบง่ายโปร่งโล่ง แต่มีเอกลักษณ์และเน้นให้ทันสมัย มีการจัดพื้นที่ภายในเป็นห้องแอร์ และภายนอกที่เป็นระเบียงเพื่อให้ลูกค้าเลือกนั่งได้ตามสะดวก มีการตกแต่งด้วยต้นไม้ น้ำตก น้ำพุ เพื่อสร้างบรรยากาศเสมือนป่าที่ให้ความร่มรื่นผ่อนคลายแก่ผู้มาใช้บริการ ซึ่งสภาพแวดล้อมดังกล่าวเป็นการสร้าง ความแตกต่างจากร้านกาแฟอื่น เน้นความตื่นตาให้ผู้พบเห็น และเป็นการสร้างบรรยากาศให้การดื่มกาแฟของนักเดินทาง และเป็นจุดนัดพบของผู้คนทั่วๆไปอีกด้วย
สำหรับเมนูกาแฟของเรานะคะ มีทั้งร้อนแบบเย็นนะคะ แล้วก็แบบปั่นค่ะ คนที่ชอบรสชาติเข้มข้นนะคะ แนะนำเป็นเอสเพรสโซ่ black coffee ค่ะ หรือว่ากาแฟดำนั่นเองค่ะ ส่วนสำหรับคนที่ชอบแบบรสหอมมันกลมกล่อมนะคะ แนะนำเป็นคาปูชิโน่หรือว่าลาเต้ค่ะ ทางร้านเรานะคะยังมีนมสดนะคะ ชาเขียว หรือว่าเป็นพวกสมูทตี้ต่างๆอีกด้วยนะคะ